สวัสดีจ้าตอนนี้รั้วรอบขอบชิดหน่อยแล้วนะคะ กลัวจังเลยอ่ะ ดิฉันยานเด้อค่ะเด้อ ดิฉันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะมาใส่ นี่ดูนะคะ ต่อไปเด็กก็จะมี สายไฟแรงสูงนะคะ ใครเข้ามาก็ให้ช็อตไตหงไตหาไปเลยนะ <laughs> อันนี้ไถออกแล้วนะคะ มุมนี้ก็จะปลูกใหม่ แต่ว่าไม่เอาสับปะรดลงแล้วก็จะทำทางเข้ามาได้ ไม่ปลูก ด้านนี้จะไม่ปลูกสับปะรดแล้วนะคะ มุมนั้น อาจจะยังปลูกอยู่ อันนี้เริ่มลงแล้วนะคะ เริ่มลงบักนัด นี่ที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ จะมาหามะม่วงอ่อนกิน มะม่วง มีไหมสักลูก ก็มีแต่ดอก ให้ดูบรรยากาศ ของ สวนสับปะรด ตอนถางออก เหนื่อย นี่เดินนี่หอบนะ มาหอบแดดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมทำรั้วรอบขอบชิดไปก่อนนะคะ ดิฉันย่านเด้อดิฉันขอย่านเด้อขอย่าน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 โอ้ยปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ มานะคะ มาให้ถูกนะ Catch me if you can. Catch me if you can. ไม่ใช่ touch me like you do เด้อ อันนี้มะม่วงสารพัดพันธุ์ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง อันนั้นต้น ดอกแคร์ ดอกแคร์ อันนี้นะคะ เป็นมุมที่ถางออก แล้วนี่ก็ เราก็จะมาดูว่า มุมด้านหลังเรา จะขุดเพิ่ม เดี๋ยวจะขุดตักดินมา อันนี้ เป็นแดงสุริยาทั้งหมดนะคะ เราจะมาเดินดู เห็นไหม รั้ว ใกล้เสร็จละ กลัวเนี่ยตายแล้วกลัวต้องทำรั้วเลย กลัวมากเลยนะคะขนลุกขนพองขนลุกขนพองสยองก้าว เตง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  แดงสุริยา โอ้ยอันนี้น่าจะใกล้ได้ละเนี่ย ตรงนี้นะโอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเอา บันไดมาปีนนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ เราก็จะพามาดู มะยงชิด สนิท นานอันนี้ต้องเด็ดออกนะ อันนี้เด็ดออกนะคะเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ นี่เด็ดออกเด็ดออก เด็ดออกเดี๋ยวย่ามึงเนาะ นะมาแซบเลย มันหวานไง เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันก็ได้งานแล้วนะคะดิฉันจะมาเด็ดลูกเล็กๆนี่เอาไปกินนะคะ เอาไปทำน้ำปลาหวานกิน ไหนชิมสิ แหละ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ไปทำเป็นน้ำปลาหวานกิน แก เนี่ยลูกอย่างเงี้ย ที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะ เราต้องมาทำน้ำปลาหวาน มาละ ไปเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เดี๋ยวต้องเอากล้วยออกให้หมด รั้วทำไปเรื่อยๆ ทำขอบนี่ดิฉันให้ดู บ้านเราแสนสุขใจ ถึงจะอยู่แห่งไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา จงหยุดพัก มาด้านนี้โอ้ยเหนื่อย คือเมื่อยแท้วะ วันนี้เหนื่อยมากนะคะวันนี้ดิฉันกลับมาจากทำธุระดิฉันก็ต้อง มา พ่น มาดึงสายยางพ่น ฮอร์โมนนะคะใส่ต้นสับปะรดนะคะ ให้ดู นี่มะม่วง ติดเต็มเลย พอละเหนื่อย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 เมื่อยเมื่อยสูแล้วก็จะกลับไปนอน นี่ มุมโปรดนะคะบาย